สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราก็จะมาพยากรณ์กันล่วงหน้าให้ทราบกันแบบนี้เป็นประจำทุกเดือนนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะอยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้นำคำแนะนำในคลิปวิดีโอนี้ไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองด้วยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวของคุณนั่นเองค่ะในระยะนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่ดีมากเป็นราชาโชคนั่นเองค่ะ นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้สถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองโดยภาพรวมตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มตรงนี้ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่ดาวพระพฤหัสท่านได้โคจรถอยหลัง โคจรวิปริตบ้าง ก็อาจจะมีบางช่วงที่คุณจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงิน หรือมีรายจ่ายเข้ามามากนั่นเองค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณ ในระยะนี้โคจรมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะ ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงินค่ะ อาจจะมีเกณฑ์เกิดข้อพิพาททางการเงิน อาจจะมีเกณฑ์เจรจาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเสียผลประโยชน์ทางการเงิน รวมไปถึงเงินที่คุณควรจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้เต็มร้อยค่ะ มันอาจจะลดลงมาเหลือ แปดสิบ หรือ เจ็ดส สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ที่คุณจะได้เงินมาแบบไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยในระยะนี้ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะมีภาระของหนี้สิน หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัว รวมไปถึงรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสุขภาพ รายจ่ายเกี่ยวข้องกับคดีความ รายจ่ายเกี่ยวข้องกับคนในบ้านก็เป็นไปได้ค่ะ ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีและคิดก่อนใช้เงินทุกครั้งนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา และจะอยู่ในจุดนี้ไปเป็นระยะเวลากว่า สอง ปีค่ะ ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนโดยภาพรวมในช่วง สอง ปีกว่าตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินก้อน บางคนใช้เงินในการซื้อบ้านซื้อรถ บางคนใช้เงินไปกับการลงทุนในกิจการ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณลงทุนหรือคุณใช้เงินก้อนไปแล้ว มันจะไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวคุณนะ ชาวลัคนาราศีมีนเมื่อคุณมีการใช้เงิน คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณจะคิด คุณจะคำนวณ คุณจะวางแผนแล้วว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปนั้น มันจะส่งผลอะไรกลับมา แม้ว่าจะไม่ได้ส่งผลในระยะสั้นทันทีตรงนี้ แต่อย่างน้อยก็ต้องส่งผลในระยะยาวให้คุณอย่างแน่นอนค่ะชาวมีนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้มีแพลนการใช้เงิน ช่วงนี้นะคะอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกมากนะคะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับในบ้าน เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน เกี่ยวข้องกับของชิ้นใหญ่ชิ้นโต หรือคนในครอบครัว แต่ถ้าท่านใดมีแพลนการใช้เงิน อย่างเช่นการจ่ายประกัน อย่างเช่นเรารู้แล้วว่าเราจะต้องนำรถเข้าไปซ่อมไป maintenance ก็ถือว่าทำตามการโคจรของดวงดาว ทำล้อไปกับดวงดาว ก็ถือว่าจ่ายได้เลยไม่เป็นไรนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแลกหรือสูญเสียอะไรบางอย่างค่ะ ในช่วงกรกฎาคมมันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องสูญเสียบางอย่าง แต่ได้บางอย่างกลับมาทดแทน เพราะฉะนั้นการเลือกการตัดสินใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ยิ่งในระยะนี้ดาวพระราหู ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณ โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสที่เรือนกดุมภะด้วย ต้องระมัดระวังคนไม่หวังดีจะเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณ ต้องระมัดระวังคนมาคดโกง ต้องระมัดระวังคนจะจ้องเอารัดเอาเปรียบคุณนั่นเองค่ะ ในด้านการเงินสมัยมองว่าจังหวะในการหาเงินนั้นมีค่ะ แล้วก็มีมากด้วย เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนกดุมภะ แต่ทั้งดาวกดุมภะและดาวลาภะโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดี ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนกังวลใจในเรื่องของรายจ่ายค่ะ ถ้ามีการจัดการและมีการจัดสรรปันส่วนที่ดีนะคะ คุณจะเอาตัวรอดได้ในเรื่องของการเงินค่ะในด้านการงานนะคะ ดาวพระพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะนี้โคจรเป็นราชาโชคร่วมกันกับดาวพระราหู ก็จะเป็นช่วงที่งานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับงานบันเทิง สื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย จะมีความก้าวหน้า จะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แต่ลักษณะการทำงานของชาวลัคนาราศีมีน ควรจะมีการพลิกแพลง ควรจะมีการซิกแซกบ้าง ไม่ควรที่จะทำอะไรตรงจนเกินไป ไม่อย่างนั้นมันก็จะมี มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาตามมาได้คุณต้องใช้เทคนิคคุณต้องใช้นวัตกรรมคุณต้องใช้การสื่อสารหรือว่าใช้ ลวดลายอะไรบางอย่างในการทำงานนะคะเพื่อที่จะให้เกิดผลดีนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะในระยะนี้นะคะดาวพระราหูร่วมกันกับดาวพระพฤหัสทำให้เกิดความอึดอัดในด้านการทำงานค่ะเพราะดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่ดาวพระพฤหัสเองก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่เมื่อดาวใหญ่โคจรมาร่วมกันแบบนี้นะคะมันทำอะไรมันก็ไม่เต็มที่ดาวพระราหูจะส่งผลส่งฤทธิ์ส่งเดชก็ส่งได้ไม่เต็มที่ดาวพระพฤหัสจะส่งผลส่งฤทธิ์ส่งเดชก็ยังต้องเกรงใจดาวพระราหูมันก็ยังเป็นในลักษณะนี้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นในระยะนี้มันยังมีความอึดอัดใจบางอย่างนั่นเองนะคุณจะเริ่มคลี่คลายตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะเพราะจะเป็นช่วงที่ดาวพระราหูได้ทำการโคจรย้ายออกไปแล้วจะส่งผลทำให้ดาวพระพฤหัสนั้นออกฤทธิ์ออกเดชออกพลังได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีมีนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการงานมากจนเกินไปนะคะเพราะอย่างไรก็ตามในเดือนกรกฎาคมนี้คุณยังได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนพันธุเป็นราชาโชคและหลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็จะโคจรไปอยู่ที่เรือนปุตตะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนและได้ตำแหน่งที่ดีตลอดทั้งเดือนด้วยก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้โปรเจกต์ใหม่ๆมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบใหม่ๆมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นในวงการในสายงานของคุณคุณจะได้รับเครดิตคุณจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็โคจรมาร่วมด้วยในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปลายเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารการเดินเรื่องการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเอกสารควรจะจัดการให้เสร็จตั้งแต่ช่วงต้นเดือนและกลางเดือนนะคะถ้าไปจัดการช่วงปลายเดือนมันค่อนข้างยุ่งยากเลยทีเดียวค่ะและต้องระมัดระวังความลับทางการงานบางอย่างรั่วไหลต้องระมัดระวังคนมาล่วงรู้ความลับของคุณหรือต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆที่เคยซุกซ่อนอยู่มันกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอังคารซึ่งดาวพระพุธและดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวที่ไม่ถูกกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ของตัวคุณให้ดีสำหรับท่านใดที่มีคู่นะค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาค่อยๆหันหน้าเข้าหากันและใจเย็นๆการพยากรณ์ดวงชะตาเราดูเพื่อที่จะให้รู้ล่วงหน้าถ้าเรารู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นระหว่างเราและคู่แล้วคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้คุณก็ไม่ควรที่จะไปถกเถียงคุณไม่ควรที่จะไปก้าวร้าวหรือไปตวาดไปวีนใส่เขาควรที่จะใจเย็นๆเพราะว่าคุณได้ทราบแล้วว่าดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระอังคารที่เป็นดาวคู่ คู่คู่พิพาทกันคู่อริกัน เพราะฉะนั้นความใจเย็นจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นคำพูดที่อ่อนน้อมคำพูดที่ประนีประนอมก็จะทำให้คลี่คลายปัญหาต่างๆได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ